นี่ของเล่นท่อ มีท่อเล็กกับท่อใหญ่ด้วยนะ
Baby Season TV
ของเล่นวันนี้ค่ะ นี่ เราซื้อมาเป็นแผงใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
9 10 11 12 120 บาท แต่ยกแผง 100 บาท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเขาเอาไปขายใช่ไหมก็จะขายอันละ10 บาทนี่ ซื้อยกแผงมาเลยจ้า พี่มาครับ ซื้ออะไรมาวันนี้แม่บุ้งซื้ออะไรให้ครับ เขาเรียกว่าอะไรที่พี่เมอร์เล่นอยู่อะ หาลูกพี่มาเขาเรียกว่าอะไร ท่อ
ค่ะ
นี่ไงแม่ซื้อมาเป็นแผงเลยค่ะ ตกอันละ10 บาท แต่ว่าเราซื้อยกแผงมาเลยนะคะพี่มาดูแผงข้างล่างให้ดูหน่อยเปิดแผงข้างล่างให้ดูหน่อยที่เป็นท่อเล็กอะค่ะ พี่เมอร์มันมีท่อเล็กอยู่ นี่แม่ซื้อมาสองนี่อันนี้แบบเล็ก ทำไมมันยาวอะ ย่อให้มันเหมือนเดิม หดให้มันเหมือนเดิมได้ไหม
มันทำได้หลายรูปทรงมากเลยนะคะเด็กๆ
What shape is this? What shape is this? What the name of this shape?
Cigarette.
ฮะ
Cigarette.
มันไม่ใช่ circle หรอคะ Circle ปะคะ What is color?
Green.
Green. Yes.
Diamond.
เฮ้ย ไหนขอดูไดมอนด์หน่อยเฮ้ยใช่ใช่
One van.
วงแหวน ไหนขอสีอื่นหน่อยค่ะ
สี่เหลี่ยม Square.
โอ้ square สี่เหลี่ยมจัตุ
เอาสามเหลี่ยม
รัส อ่ะสามเหลี่ยมมั้งอ่ะสามเหลี่ยมมั้ง
ลูกกลมๆ
ทำได้ไหม อ่ะสามเหลี่ยม ทำได้เปล่าสามเหลี่ยมอ่ะ เมื่อกี้พาไปร้านของเล่นมานะคะก็เลยเจออีแบบนี้เป็นแผงๆแม่เกือบจะซื้อใน Shopee มาเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะนานอยู่
Body. Honey.
อ่ะต่อให้แม่ดูหน่อยค่ะ อ่ะต่อไปรูปอะไรคะเนี่ย ว้าว What is color?
Green.
เนี่ย color
Blue.
blue. ว้าว เฮ้ย เป็นวงกลมอัน
Yeah.
อ้าวหลุดไปแล้ว โอ้โหวงใหญ่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเป็นงูแล้วเว้ยเฮ้ย ไหนทำงูให้ดูหน่อย โอ้เป็นยึกยือยึกยืออะ แล้วมันย่นให้มันเหลืออันเล็กได้ไหมคะพี่เมอร์ เด็กๆดู ใน Shopee แม่เห็นเขาก็ขายอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนจะ4 อันเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเกือบจะสั่งละแต่ว่า แม่ขี้เกียจรอวันนี้ไปเจอที่ร้านมันมีเป็นแผงไหมถ้าเขาเอาไปขายใช่ไหมมันก็จะตกถุงอย่างเงี้ยละ10 บาท 2 อัน10 บาทอันละ5 บาทเนาะ แม่ก็เลยซื้อยกแผงมาเลยเฮ้ยเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
ไฟ
<laughs> รางรถไฟโคตรเคี้ยว
รางรถไฟโคตรเขียว
พี่เมื่อบ๊ายบายทุกคนหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากช่องด้วย
Baby Season TV
บ๊ายบาย หันมาบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
โอ้ไม่มองเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
โอเค
หมดเวลาอีกแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ